านไอวิสเราเปิดเวทีโชว์แรกเลย
ครับ
ครับ
เป็นไงบ้างกับบรรยากาศงานวันนี้
ตื่นเต้นครับ
อืม
จริงๆงานใหญ่มาก
อ่า
ใช่ครับก็เลยตื่นเต้นเป็นพิเศษ แล้วก็ยิ่งได้มาร่วมงานกับพี่ใหม่กับพี่ดาอีกใช่ครับใช่
อ่า
เราฟังเพลงพี่ดาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอย่างพี่ใหม่เราก็ไม่เคยร่วมงานด้วยใช่ก็แบบดีใจมากครับเป็นเกียรติมาก
อืม เมื่อกี้มีอาการ มีอาการการกัดเออเคยจริงเหรอเออ
เขินครับเขิน เขินจริงเขินจริงครับ
ทำไมถึงปกติเราไม่ค่อยได้ร่วมงานกับรุ่นพี่ผู้หญิงสวยๆอะไรอย่างนี้เหรอ
พี่ใหม่พี่ใหม่น่ารักมากครับใช่ก็ก็เลยเขินแบบเขินทำตัวไม่ถูกก็เลย
อืม
นั่งนิ่งๆซะเลย
นั่งยิ้มดีกว่านั่งยิ้มนั่งยิ้มดีกว่าครับใช่
เออ
แต่นอกจากพี่ใหม่แล้วยังมีเขินกันเองด้วยบนเวที
เออ
เขินกันเองครับช็อต feel ครับช็อต feel
เออช็อตกันเฉยๆครับ
ครับ
เมื่อดีที่ที่พี่ดาเขาร่วมแจมชวนร้องเพลงด้วยเป็นไงฮะมันมันสดๆแบบตอน
น่ารักมาก
พี่ดาน่ารักมาก
นั้นเลย
ใช่เพิ่งรู้บนเวทีเหมือนกันครับ
ครับใช่
เออ
แต่แต่รู้สึกดีนะ
ใช่
เพราะว่ามันเราไม่ได้มีโอกาสที่จะร่วมร้องเพลงกับพี่ดาได้บ่อยๆครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้ทำแล้วก็รู้สึกเหมือนแบบ
อ่า
complete ในชีวิตเหมือนกันครับ
ใช่
แต่เมื่อกี้เราดูเกรงๆนะคะร้องแบบเกรง
เออ เออ
เก่งครับเพราะว่าไม่เคยคุยกันมาก่อนว่าจะร้องตรงนั้นครับ
เก่ง
คือไม่ได้นัดคิวกันมาก่อน
ไม่ไม่มีไม่มีสคริปต์ใช่
ไม่นานครับ
เออพี่ดาก็เอาสดๆเลย
ใช่แบบ ยืนยืนเต้นเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ครับ
เออ
ใช่
แต่ว่าก็ขอบคุณพี่ดามากดีใจมาก
ตอน ตอนนั้นที่แบบพี่ดาแบบยื่นไมค์ให้เป็นไงตื่นเต้นไหมฮะ
เต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นครับ
ไม่รู้ว่ายังไม่ได้ดูคลิปว่าเป็นยังไงตัวแข็งหรือเปล่า
ๆเบิร์ดเบิร์ดนี่กลัวร้องผิดด้วย
เออ
ใช่ครับผมผมกลัวร้องผิดเนื้อ
อืม
เออใช่แต่แต่ผมฟังมาก่อนแล้วนะผมฟังมาก่อนวันเนี้ยจริงผมฟังในรถ
อ่า เหมือนพี่ดาพยายามบอกบอกเนื้อให้ด้วยว่าเออตอนน้อง
พี่ดาร้องให้ฟังเลย
ใช่พี่ดาร้องอยู่ข้างๆครับ
ใช่เออ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็น moment หนึ่งที่เราอยากอยากได้ร้องเพลงกับนักร้องพี่ดา
ใช่เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ดีๆครับ
ครับใช่
จริงๆแล้วเป็นคนที่ติดตามพี่ดามานานตลอดเลย
จริง ๆ เหมือนกับเราโตมากับเพลงของพี่ดาด้วยครับเพราะว่าเหมือนกับสมัยก่อนพอย้อนกลับไปช่วงตั้งแต่เราเรียนหนังสือมัธยมปลายอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
คือใครที่เปิดเพลงพี่ดามาเราก็ถึงเราจะจำชื่อเพลงไม่ได้ แต่ว่าเราสามารถร้องตามได้เกือบทุกเพลงเลยครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับเพลงเขาเป็นเพลงติดหูแล้วก็เป็นเพลง
ใช่
mass
ครับ
เออวันเกิดหน่อย
ครับ
ไม่ได้ยังไม่ได้เจอกันเลย
เดี๋ยวเขาตั้ง
อ๋อจริงเหรอครับ
เออสักพักแล้วแล้ววันเกิดของคุณสิบสามตุลา
อ๋อ ครับ
เป็นไงบ้าง moment วันเกิดปีนี้
อบอุ่นครับอบอุ่นจริงๆเดือนนี้รู้สึกว่า ปีวันเกิดปีนี้ได้ทำบุญไปสองรอบก็รู้สึกรู้สึกดีครับเป็นเป็นปีที่รู้สึกอบอุ่นแล้วก็แบบเออรู้สึกดีที่ได้ทำบุญร่วมกับเฟิร์สร่วมกับแฟนคลับอะไรอย่าง
ครับ
เออ
เงี้ยครับทำวันเกิดเราหนึ่งวันแล้วก็ไปร่วมทำบุญกับทาง ซี เจ More อีกหนึ่งวัน
เออใช่
ใช่
ครับใช่ใช่ครับ
มันมีให้ของขวัญเขาบ้างไหมคะ
ให้หมดแล้วชิ้นหนึ่ง
อะไรอ่ะ
ใช่เขาเขาซื้อเกมให้ผมแล้วชิ้นหนึ่ง
เกม
ใช่ใช่
เออ
ครับ
อันนี้เรารู้ใจเขาหรือว่าเขาเป็นคนบอกว่าเขาอยากได้เกม
เอ่อเหมือนวันนั้นผมจำไม่ได้ว่าผมโทรหาเขาคุยกันเรื่องอะไรครับผมจำไม่ได้
ทวิตเตอร์ทวิตเตอร์ครับ
ครับผม
ผมตอบ Twitter เขาว่า อยาก เล่นเกมเกมหนึ่งครับเล่น
จริงเออ
Spider-Man ครับ
เออ
ใช่เห็นพี่เอก Heartrocker เล่นแล้วแบบ
มันน่าเล่น
<laughs> น่าเล่นมากใช่
มันมีอีกมันมีอีกคุณผมจำได้ผมโทรคุยกับคุณแล้วคุณก็บอกว่า
อ๋อผมซื้อเกมให้เขาแล้วผมก็ถ่ายรูปส่งไปเกมวันเกิดเขาที่เขาทวงบ่อยๆอ่ะครับผม
อ่าแล้วคุณ ใช่ แล้วเขาก็บอกว่าอยากเล่น
อ่าต่างคนต่างซื้อให้
ต่างคนต่างซื้อเกมกัน
ใช่
เขาบอกว่าอยากเล่นอยากเล่นเกมอันนั้นนะเพื่อนอยากเล่นสไปเดอร์แมน
ใช่
เออ
ผมก็โอเคจำจำไว้แล้วก็วันถัดไปเขาก็มาเม้นแล้วผมว่างพอดีผมก็เลยอ่ะ
ครับ
ออกไป
ตื่นไปซื้อให้เขาครับ
เป็นไงคะเขาตัง
ใช่ไวมาก
เล่นไม่หยุดเลยไหมคะตอนนี้
วัน ก่อนนะครับที่ไม่มีงานนะครับเล่นถึงเจ็ดโมงเช้าแล้วก็แบบใช่มันเพลินมากเพลินมาก
นั่นเจ็ดโมงเช้า
เล่นตั้งแต่หกโมงเช้าใช่ไหมล่ะตื่นเช้ามาเล่นไม่ได้นอนดึก
ห้าทุ่ม
โอเค
คือเกมนี้มันเกมนี้มันเกมนี้มันแจมกันได้ไหมหรือว่าต้องเล่น
<laughs> ไม่นอนเลย
มันเป็นมันเป็นเนื้อเรื่องครับใช่
คนเดียว อ๋อเป็น
ครับ
ใช่มันเพลินดีครับเพลินดีใช่
เรื่อง สตาร์ลิมปิกใกล้
ครับผม
เป็นไงคะเตรียม
สตาร์ลิมปิก
ถึงใกล้วันแล้วใกล้แล้วเตรียมพร้อมยังไงแล้วสตาร์ลิมปิก
พร้อมเตรียมพร้อมไปถึงไหนแล้วของเรา
เอ่อ
ก็พวกเราสองคนจะอยู่ใน part ของอ่าการเล่นฟุตบอลครับ
การเล่นฟุตบอลครับ
ฟุตบอลทั้งคู่เลยเหรอ
ใช่ใช่ อะไรนะครับ
เล่นฟุตบอลทั้งคู่เลยเหรอ
ใช่ครับฟุตบอล
ใช่ครับ
เป็นยังไง
ทั้งคู่เลย
มัน
คะ
ครับ
เป็นยังไงแบ่งทีมกันยังไงฮะ จะดูทีมเดียวกัน
เอ๊ะ
เราอ่ะอยู่
ไหม
เราอยู่ทีมสีขาว
ทีมสีอะไรขาวสี
ขาว
อ่าอยู่ทีมเดียวกันอ่า
ขาวครับอยู่ทีมเดียวกันครับอยู่ทีมเดียวกัน
อ่า
ใช่สีขาวก็ก็
ฝึกซ้อมยังไงฝึกซ้อมยังไง
อ่า
Footwork คุณยังไง
ครับพูดเขาซ้อมในห้องนะเขามา
อ่า
คือ
เล่าให้ฟัง
อ่า
มีแฟนๆครับซื้อลูกบอลมาให้ผมหนึ่ง
ใช่
อ่า
ลูกผมก็เปิดบอกเปิดดูแล้วก็เอ้ยมีลูกบอลนี่นา
อ่า
ครับ
แต่ด้วยความที่เราไม่ได้มีเวลาว่างออกไปเล่นข้างนอกครับเราก็เลยเลี้ยงบอลอยู่ในบ้านแบบเลี้ยงไปเลี้ยงกลับอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับใช่
เพราะว่าเราก็ไม่ได้ใช้เวลากับฟุตบอลค่อนข้างนานแล้วเหมือนกัน
ครับล่าสุดที่ไปเล่นด้วยกันก็คือเมื่อประมาณสองสามปีที่แล้วได้แล้วมั้งใช่
ใช่
อ๋อ
อันนี้ต้องเข้าสนิมเลยนะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
แล้วเขาแบบ
แต่แต่มี story อยู่ครับแต่จำไม่ได้ว่า เมื่อไหร่ที่ที่ลงไปที่ตอนนั้นไปเตะบอลแล้วถ่าย story ลง
อ่าใช่
มันมันมั่นใจไหมคะว่าทีมทีมเราชนะแน่
ใช่
โอ้โหมั่นใจนะทีมเรามีตัวเต็งหลายคน
มี
ใช่
มีใครบ้างมีใครบ้างทีมเราจำได้ไหม
เฟิร์สข้าวตัง
เฟิร์สเข้าตัง
เฟิร์ส
ก็ต้อง
เฟิร์สเข้าตังคือตัว
ข้าวตัง
อ่าอ่า
เต็ง
พี่นิกกี้
อ่า
เจมีไนน์โฟร์ท
อ่
อ่าว้า
ครับใช่ไหม
า
ตัวเต็งเลย
คนนี้เขาเล่นบอลอยู่แล้ว
ใช่เขาเล่นบอลอยู่แล้วใช่ครับ
ใช่ครับ
แต่ที่แน่ทีมฟุตบอลต้องมีโค้ชเลือกโค้ชมาสักคนไหม
เฟิร์สข้าวตัง
ผมว่าพี่นิก
ไม่ได้
เฟิร์สเข้าตัง เฟิร์สเข้าตังเป็นทุกอย่าง
ผมว่าพี่นิกกี้อาจจะตั้งตั้งตัวเป็น
<laughs>
อ่
โค้ช
อ่าครับ
อาจจะเป็นไปได้
า อ่า
ครับ
แต่เฟิร์สข้าวตังเน้นมีส่วนร่วมครับ
อ่า
ไม่มีส่วนร่วม
ครับผมไม่มีส่วนร่วม
แต่ทีมสีขาวก็ไปขิงทีมอื่นเขาไว้เยอะอยู่นะว่าแบบว่าจะ
ใช่เออว่า
เออ
ชนะอะไรเงี้ย
จะชนะว่าบอลไม่ผ่านมือแน่นอนนู่นนี่นั่น
จริงเหรอครับ
เรื่องของการแข่งขันมันก็ไม่มีใครยอมใครอยู่แล้วครับแต่ว่าจะเป็นยังไงเนี่ยอยากให้ทุกคนซื้อบัตรแล้วก็ไปรอติดตามกันครับ
เออ แต่ว่าคนที่เต็งที่สุดในสนามคือเฟิร์สเข้าตัง
ครับ
<laughs>
เหรอ
วันจริงรอดู
วันจริงแล้วเราดู
รอดูครับ
ลงไปสองนาทีแล้วก็ไม่ไหวแล้วเปลี่ยนออกเชิญคนอื่นเล่นก่อนเลย
<laughs> ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ครับผม
ครับแล้วก็จริงๆนอกจาก part ของการเล่นฟุตบอลแล้วก็ยังมี part โชว์ด้วยครับ
ของของกีฬาแล้วยังมีพาโชว์ใช่
ใช่ครับใช่ใช่
พาโชว์เป็นไงบ้างฮะสำหรับเรา
จริงๆไม่อยากแอบ spoil ครับจริงๆต้องบอกว่าใน
คู่เรา
part โชว์เนี่ยมีหลายๆโชว์จากหลายศิลปินมากๆเลยครับถ้าจะเป็นยังไงเนี่ยอยากให้ทุกคนไปรอติดตามกันจริงๆครับ
ครับผม
จะมีความพิเศษยังไงคู่เราโชว์ของเรา
คือด้วยความที่ทาง จี เอ็ม เอ็ม ที วี เขาจัดสตาร์
เดาะบอลไปร้องเพลงไป
อ่ะแกมาเว
ไหวเหรอ
อ่า
เดาะ
ช็อตซะเลยดิ
ไหวเหรอ
อ่
อ่ะ
ไห
า
เดาะปุ๊บปุ๊บแล้วก็ร้องเพลง
วเหรอ
เออ
โชว์โชว์เลยเก่งเก่งเลย
อ่ะ โอเคดอกบอลโชว์ครับ
อะไรนะว่าว่าไงนะว่าไงนะ
แฟนๆรอดูแล้วนะพูดขนาดนี้แล้ว
ว่าไงนะว่าไงนะเราเล่นเดียว
ผมลืมแล้วตะกี้ผมจะพูดอะไรคุณดอกบอลร้องเพลงผมเออไปเลย
อ่า
ครับเออ
เอาไปรอติดตามดูกันเนาะ
ใช่รอติดตามดีกว่าครับใช่
ครับ
ระหว่างสตาร์ลิมปิกกับ fan meet ของโอลิเฟนกับที่ญี่ปุ่นอันไหนจะถึงก่อนกัน
ถึงก่อนกัน
เออหมายถึงว่าไปก่อนหรือว่าจัดก่อนอ่ะ
เอ๊ะเหมือนเหมือนเหมือน
เออ อ๋อใช่เราเราจะมีไป fan meet ที่บราซิลครับแล้วก็ไป
เหมือนใช่ครับ ใช่ครับ
meet ที่ญี่ปุ่นครับแล้วก็ที่จะเป็นสตาร์ลิมปิก
ใช่ครับก็คือบินต่อ
อันนี้เธอบินไปบราซิลกันเลยเหรอสองคน
ใช่ต้นเดือนหน้าครับ
ใช่ครับจะบินช่วงต้นเดือนครับ
ใช่
อันนี้เป็นคู่แรกของแกมมี่เลยที่ไปบราซิล
ใช่
ใช่ครับตื่นเต้นเหมือนกันครับ
ครับเต้นครับ
เป็นไงอ่ะกับความรู้สึกของเราที่ไปถึงไกลถึงขนาดนู้นเพื่อตลา แถบยุโรปอ่ะ
ตื่นเต้นครับมันคือความความตื่นเต้นเลยอะแล้วแบบเรา เราบินเราบินไปประมาณแบบ
แต่
ค่อนข้างนานอ่ะ
นานใช่มันข้ามโลกอ่ะ
เป็นวันเป็นวันอย่างเงี้ยใช่เราเราไม่เคยไปด้วยอยู่แล้วตรงตรงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ยิ่งเราได้ไปหาเขาได้ไปแบบใกล้ชิดกับเขาแล้วก็เหมือน เหมือนเขาเรียกว่าอะไรเราอยากไปเห็นว่าแฟนคลับเราที่อยู่ตรงนั้นน่ะเออเขา เป็นเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะเพราะเพราะเราเห็นตามทวิตเตอร์ค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่จะได้ไปใกล้ชิดกับเขาครับซึ่งดีใจมากๆจะได้เห็นด้วยตาเนื้อตัวเอง
ยังไงใช่ ใช่ครับ
เออ
จริงๆ
ตาเนื้อ
ได้ได้ได้
ใช่ใช่ใช่
ตาเนื้อ
ได้
ใช่ครับ
มันจะต้องเรียนตัวหนักไหมคะเพราะ
ก็ยัง
ใช่
วัฒนธรรมเขาต่างกับเราแบบว่าเอออย่างปกติเราจะคุยแค่เอเชียเอเชียอะไรอย่างเงี้ย
เอเชีย
อะไรอะไรนะ
หมายถึง
ปกติเราจะอยู่ในแถบ
แค่เอเชีย
อ๋อใช่ครับ
เอเชียที่เราจะคุ้นเคยในวัฒนธรรมแล้วพอเป็นบราซิลมันก็ต้องเป็นอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ย
อันนี้ก็เป็นบราซิลอะเออ
ใช่ครับอันนี้ก็คือความตื่นเต้นเหมือนกัน
ครับ
ใช่ก็ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราก็พยายามศึกษา culture ของของของเขาไว้อะไรเงี้ยเผื่อเผื่อเรากลัวไปทำอะไรที่ผิดพลาดไปอ่ะไม่ดีอะไรเงี้ยใช่
ที่มันไม่ดี
ก็ก็เรียนรู้ไว้ครับ
ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ